ลูกแรกครับโชเบ้โชบินโอเค
เตรียมตัวนะครับโอเค
Ready set 3 2 1 go shoot แค่ ระวังมือระวังมือระวังมือ ก่อน แกะเอาไปเช็คก่อนลูก
ที่ตรงกลางเดี๋ยวขอสงวนไว้แค่เฉพาะคนที่มาถ่ายคลิปวิดีโอเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากจะเชียร์ยืนอยู่ด้านหลังกรรมการดูได้นะครับ
พร้อม โชเบ้ โชเบ้โอเค Ready set โอ้โห 3 2 1 go shoot โอ้โห ฟาวอีกแล้ว 3 2 1 go shoot โอเค พ่อยืนถ่ายตรงกลางนี้ได้เลย คุณพ่อขอดูคลิปด้วยครับ เราลองเปลี่ยนมุมไปทางนู้นไหมจะได้ไม่โดนเพื่อนนะโอเค
สอง น้องโอม
3 2 1 go shoot โอเค
โอม X2 นะครับผมด้านนี้เลยครับ แล้วก็น้องซีเมครับ
โอเคอันนี้ไม่ฟาวนะครับ 2-0 ครับ โอ้โห
อันนี้น้องโอมใช่ไหมครับน้องซีเมครับซีเม
Ready set 3 2 1 go shoot โอเค
ซีเม
เดี๋ยวพี่หยิบให้นะ โอเคครับ spin finish ฮะ ดันเบฟเจอกับโคบอดากูนะฮะ โจเบชวิตเรียบร้อยพร้อม Ready set 3 2 1 go shoot โอเค ยังไงครับดากูนะฮะดันเบฟหัวปากครับ แล้วเริ่มกลับมาเจอกันตรงกลางครับ ใครจะปักก่อนกันฮะ ถ้าลูกนี้ดันเบฟแพ้คือจบเลยนะครับผม
โอเคคู่ต่อไปครับน้ององศาครับ
และ โอเค
ด้านนี้เลยลูก
โคบอดากูได้ spin finish ฮะชนหมัดด้วย
น้องตะวันโอเคด้านนี้ครับ
ชื่ออะไรครับ